มาครับคุณผู้ชมหลุดจองมาครับ Vios ไมล์แค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลครับ Vios ตัวรองท็อปครับ ออปชั่นครบหมดแล้ว Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ รถหน่วยงานมือเดียวป้ายแดงฮะคันนี้ประวัติศูนย์ทุกระยะเลยหมื่นโล สองหมื่น โล สี่หมื่น โลเนี่ยมีให้ดูครบหมดเลยนะครับใครที่มองหา Vios ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆไว้ใช้นะครับผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าใครที่เล่นรถมือสองมองหารถมือสองเนี่ยอยากได้รถที่คุณภาพดีๆอยู่แล้วนะครับอยากได้รถที่ไมล์น้อยอยู่แล้วคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ถ้าดูคลิปจบนะครับผมอธิบายแบบชัดเจนฮะทุกซอกทุกมุมครับไมล์แท้ดูยังไงประวัติศูนย์ผมมีเช็คให้เรียบร้อยนะครับโครงสร้างรถแท้ๆดูยังไงนะครับดูไม่เป็นผมอธิบายให้ฟังในคลิปนี้พร้อมกับมีการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับจาก Inspection มีใบเซอร์ตรวจรถออกให้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองหาอยู่ครับคันนี้ผ่อนแค่ หกพันสี่ร้อย ไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตามมาดูต่อให้จบรับรองว่าได้รถใช้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ บิว Vios มือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ หลุดจองมาอีกหนึ่งคันนะฮะ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สิบเก้า ครับ คันนี้มีความเป็นไฮไลท์มากๆครับที่เลขไมล์ฮะ เลขไมล์ของเจ้าคันนี้ครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โล คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โล หลุดจองมาเนื่องจากลูกค้านะครับที่จองไว้คนแรกเนี่ยเขาจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ ก็เลยหลุดจองมานะวันนี้เป็นโอกาสดีๆแล้วใครใครที่กำลังมองหา Vios สักคันไว้ใช้งาน ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยทุกองค์ประกอบเลยนะครับเดิมทั้งคันครับเช็คให้เรียบร้อยแล้วน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมไล่หน้าห้องเครื่องให้ดูด้วยเหมือนเดิมนะครับใครที่ สงสัย ผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยสงสัยอยู่แล้วเฮ้ยไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพันไมล์แท้หรือเปล่านะครับผมแจ้งแบบนี้นะครับหนึ่งเลยนะบริษัทเพชรยนต์นะครับผมบิววีออสมือสองผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์นะครับเพชรยนต์เราคัดแต่รถเกรด A เข้ามาขายนะครับรถเกรด A คืออะไรครับรถที่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกับสีกอไม้หรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะฮะตรงนี้เรามีการันตีให้ทุกอย่างเลยนะครับเป็นเอกสารก็มีนะครับเพราะว่าเราจะมีการตรวจรถ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดให้นะฮะธนาคารเนี่ยจะเข้ามาตรวจเองนะครับแล้วก็จะออกเป็นใบเซอร์ให้เราเลยว่าอ่ะได้ตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะนะเป็นจุดไหนจุดไหนจุดไหนบ้างอ่ะตรงนี้จะมีการันตีให้และทุกคันนะครับของเพชรยนต์ได้เป็น ห้า ดาวเกรด A นะครับได้รางวัลที่ หนึ่ง ประเทศนะครับ Champion of the Year มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ สบายใจได้นะครับแล้วในส่วนของเลขไมล์ฮะมีอะไรการันตีให้นะครับประวัติศูนย์ครับสามารถเช็คได้รถพวกนี้นะครับอย่างใครข้างหน้าคุณผู้ชมเนี้ยเป็นรถหน่วยงานครับรถหน่วยงานคืออะไรฮะรถหน่วยงานที่หน่วยงานราชการเช่าใช้นะครับธนาคารอย่างเงี้ยอย่างคันนี้รถของธนาคารนะครับใช้น้อยนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลเช็คศูนย์ได้และผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วด้วยอ่ะผมให้ดูคร่าวๆก่อนตรงนี้ นี่ประวัติศูนย์ นะครับเนาะเนี่ยเข้าศูนย์มาตลอดเลยหมื่นโล สองหมื่นโล สี่หมื่นโลนะครับรถผ่านการเข้าศูนย์มาและผ่านการใช้งานมาตลอดทุกปีทุกปีทุกปีนะครับไม่ใช่รถจอดทิ้งอะไรก็แล้วแต่นะไม่น้อยนะครับเพราะว่าใช้งานน้อยไม่ใช่รถจอดอันนี้คือข้อดีเลยสำคัญนะครับเดิมทั้งคัน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ฟรีดาวจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับเป็นเรทผ่อนเริ่มต้นนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเพิ่มเติมนะคุยกันตรงๆไปตรงมาผ่านในคลิปเลยนะครับมันแล้วแต่อาชีพด้วยนะฮะบางคนเนี่ยเรทผ่อนที่ผมแจ้งไปเนี่ยเป็นอาชีพในส่วนของพนักงานบริษัท ข้าราชการและวิสาหกิจนะที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับอย่างเงี้ยลูกค้าประวัติเครดิตดีอย่างเงี้ยนะฮะผ่อนเริ่มต้นอยู่ หกพันสี่ร้อย ถ้าอาชีพอื่นได้ไหมออกรถได้ไหมอาชีพอื่นก็ได้นะครับอย่างจะเป็นพ่อค้าแม่ขายขายของตลาดนัดเป็นเกษตรกรปลูกข้าวปลูกมันเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงเนี้ยสามารถซื้อได้แต่เรามาพูดคุยกันหลังบ้านอีกทีนึงว่าอ่ะเราทำอะไรนะครับประวัติเครดิตเรามีผ่อนชำระอะไรอยู่ไหมผ่อนดีผ่อนตรงไหมตรงเนี้ยเรามาคุยกันอีกทีหนึ่ง background ด้านหลังนะครับแต่เริ่มต้นเนี่ย หกพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับที่ผมแจ้งไปเนี่ยเป็น rate ผ่อนที่แบบตายตัวนะครับจะไม่มีแบบขึ้นหรือจะไม่มีลงมากกว่านี้แล้วนะครับเป็น rate ผ่อนตายตัวนอกจากเราปิดยอดไปเลยทีเดียวนะอ่ะตรงนี้แจ้งให้ทราบนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับกลุ่มอาชีพที่ผมแจ้งไปนะฮะข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับอาชีพอื่นๆเรามาคุยกันหลังบ้านอีกทีหนึ่งนะครับเริ่มต้น สองจุดสองเก้า ประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรเข้าศูนย์โตโยต้าไปได้เลยนะคือความคุ้มค่า อ่ะมาชมกันดีกว่าในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเราได้อะไรบ้างหนึ่งเลยไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน และเป็นไมล์แท้เช็คศูนย์ให้เรียบร้อยเอกสารมีให้ดูชัดเจนนะครับเล่มมีให้ครบหมดทุกอย่างนะด้านหน้าครับของ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะครับเราจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนี่ลูกแก้วกลมๆด้านในนะครับตัวโคมไฟนะฮะใสสวยนะครับไม่มีรอยแตกลายงาอะไรนะครับมันจะมีไฟหรี่นะตรงนี้ทำหน้าที่เป็นแบบว่า แอล อี ดี แบบ Light Guiding เป็นแสงนวลสีขาวนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงนี้ก็ใกล้ละใกล้จะหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวได้ใช้แล้วไฟตัดหมอกนะครับ Daytime Running Light นะครับมีให้ แอล อี ดี สี่ เมตรทั้งสองฝั่งนะกระจังหน้าเป็น V shape แบบนี้นะครับเป็น Vios Gen สาม ครับบางคนก็เรียกว่า Gen สี่ เอาแล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดสีบรอนซ์เงินนะ ขออภัยคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าสภาพแวดล้อมวันนี้นะครับผมอยู่ที่โซนช่างด้านหลังนะครับเอามารถมาจอดพื้นที่ที่แบบว่ามันเปิดโล่งหน่อยนะมันอาจจะมีเสียงรบกวนในเรื่องของเสียงลมแล้วก็เสียงที่ทางช่างเนี่ยเขายังทำการก่อสร้างอยู่นะตรงนี้เป็นเฟสสองยังไม่เสร็จนะครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างอย่างเงี้ยขออภัยด้วยนะครับหลักๆผมพามาดูรถแล้วกันนะอ่ะนะครับมาส่วนที่ล้อแม็กนะครับแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงมานะครับเป็นแม็กอลลอยรมดำปัดเงามาให้เรียบร้อยนะครับจากโรงงานนะรัดมาพร้อมกับยาง Bridgestone ขออภัยรัดมาพร้อมกับยาง Dunlop นะครับนี่ อี ซี สามร้อย plus นะครับเป็นเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Dunlop เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วใช้ได้ห้าปียาวๆนะครับยางปี ยี่สิบสี่ ปัจจุบันปี ยี่สิบห้าคุณผู้ชมใช้ต่อได้เลยอีกสี่ปี สบายๆนะครับยางไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วได้ปียี่สิบสี่ได้สวยกิ๊บๆเลยนะแม็กเดิมดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับเสริมแรงเบรก อี บี ดี นะครับกระจายแรงเบรกทุกอย่างมีให้ครบหมดเลยนะดอกยางร่องยางสวยๆแบบนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมดูนะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อครับใสเนียนกลิ้งเลยเห็นไหมตัวเนื้อเหล็กทั้งหลายนะตัวซุ้มล้อนะครับตะเข็บเป็นอาร์ตเดิมๆโช้คครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยเยิ้มอะไรเลยนะมาร์คสีโรงงานชัดเจนเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดใครที่หาสักคันไว้ใช้เนี่ยมองว่าแบบ เราอยากใช้ยาวๆอ่ะใช้แบบ สิบปีสิบปีก็ใช้ได้อ่ะนะครับปีสิบคันนี้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับเลขไมล์น้อย ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลตรงนี้ผมก็เลยมองว่าเอ้ย ไมล์มันน้อยนะเราใช้ได้ยาวๆนะเราเอาไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยเพราะว่ารถมีประวัติการเข้าศูนย์มาอยู่แล้วนะครับตรงนี้เราใช้ต่อได้ยาวๆแบบสบายใจนะแล้วก็การันตีเนี่ยในเรื่องของโครงสร้างของรถนะครับความเดิมของรถเนี่ยมีให้ชัดเจนทุกอย่างนะครับเรียกว่าซื้อไปแล้วสบายใจซื้อแล้วจบอ่ะนะทีเดียวเลยฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย ตลอดอายุสัญญาสบายๆนะครับภายในครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเบาะหนังเดินได้สีขาวแบบนี้ นะครับสวยงามภายนงภายในสวยงามเลยจอตรงกลางทัชสกรีนมีให้เดี๋ยวภายในผมพาไปไล่ออปชั่นฝั่งคนขับอีกทีแล้วกันพร้อมกับสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูเลขไมล์ด้วยนะครับตรงนี้ผมขอไล่โครงสร้างให้พี่ๆได้ดูกันชัดเจนก่อนนะเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยบางทีไม่มีโอกาสนะครับไม่มีเวลาว่างเข้ามาดูรถตัวจริงดูคลิปผมคลิปเดียวตัดสินใจได้นะครับหัวน็อตครับเสาบี นะไม่มีรอยขยับนะครับแผ่นเพจครับไล่ลงมาสำคัญเลยรถต้องดูแผ่นเพจนะครับเพจอยู่ตรงนี้ปีสิบเก้านะครับ December ก็คือเดือนธันวานะครับมันก็เลยขึ้นจดทะเบียนเป็นเป็นอ่าเป็นปียี่สิบนะครับก็เรียกว่า เอาตรงๆเลยรถปียี่สิบก็ไม่แปลกใจคันนี้นะครับอ่ะง่ายๆเลยเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นี่น็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับ นะสวยงามครับน็อตคานอ่าน็อตแก้มขออภัยแก้มไม่มีรอยขยับนะครับสวยครับคันนี้ผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วประวัติศูนย์ก็เช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเรียกว่ามาฮะซื้อขายอย่างสบายใจได้เลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรนะครับสวยงามเนี่ยเม็ดอาร์คกลมๆคมๆแบบนี้ นะดูกับผมดูให้ชัดเจนดูให้เหมือนกับว่าพี่มาเดินดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะใครที่แบบว่าติดตามผมอยู่แล้วตรงนี้ขอบคุณมากนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดด้วยนะไอ้ปุ่มที่มันเขียนว่าติดตามเนี่ยนะครับกดให้ทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไอ้กดไลค์ลูกโป่งที่อ่านิ้วมือที่เป็นนิ้วโป้งชี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยกดให้ทีหนึ่งนะครับดูคลิปอยู่นะขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ ยังไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับติดตามมันก่อนได้ดูเรื่อยๆนะครับถ้ายังไม่มั่นใจอ่ะดูก่อนได้นะครับแต่ที่ใครที่ดูมานานแล้วเนี่ยมั่นใจแล้วนะครับเพราะว่า เอาตรงๆนะคลิปวิดีโอเนี่ยผมก็ถ่ายสดๆเรียวๆนะครับแกะเนี่ยก็แกะให้ดูเรียวๆแบบนี้นะครับเนี่ยตะเข็บ เม็ดอาร์คเดิมๆรอยคีบระบบโรงงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปเลยรอยคีบระบบคืออะไรรอยคีบที่ robot จากโรงงานเนี่ยเขาผลิตรถเนี่ยเขาคีบตัวถังรถไปจุ่มสีพอปล่อยชิปมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับอันนี้เดิมๆต้องมีนะครับถ้าไม่มีโดนพ่นสีทำสีมาแน่นอนนะครับอันนี้เดิมๆเลยเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมโรงงานแบบนี้ อ่ะซื้อกันอย่างสบายใจนะครับ รถเดิมๆ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ตัวรองท็อปนะครับ ออปชั่นแบบครบหมดแล้ว กล้องถอย แอร์ออโต้พวงมาลัย power ไฟฟ้าเบาะหนังนะฮะหลังคงหลังคาไม่มีรอยเจิมประวัติศูนย์ตรวจเช็คให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ เวลาออกรถคุณผู้ชมจะได้อะไรบ้างหนึ่งเลย ประกันเครื่องเกียร์นะครับบริการหลังการขายนะครับ ประกันเครื่องเกียร์นะครับเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยนะหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับเอาไปเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลย ไม่ใช่เข้าอู่ข้างนอกนะครับรถมีปัญหาถ้ามีนะ แต่ส่วนมาก Vios มันทนอยู่แล้ว ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแต่มีไว้ให้เพื่อความสบายใจ เอาไปเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คโตโยต้าได้เลยนะครับไม่ต้องเข้าองค์เข้าอู่อะไรที่แบบว่าเราอาจจะไม่สบายใจ เราจะเจอราคาที่มันย้อมหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่าเอาไปเข้าเช็คศูนย์ครับจบนะครับอ่ะตรงนี้มีให้ในราคาเนี้ย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ คมชัด ทีนี้มาดูด้านหลังเนี่ยด้านหลังไล่ที่กระจกก่อนนะครับกระจกครับเดิมโตโยต้าเห็นไหมฮะไล่ฝ้ามีให้เรียบร้อยแล้วตัวเสาอากาศสัญญาณนะครับก็จะเป็นเสาอากาศแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ Vios ไม่มีตัวที่เป็น shark fin นะต่อให้เป็นตัวท็อปก็ไม่มีนะครับต้องไปซื้อติดเองนะครับอ่ะตรงนี้ด้านหลังฮะดูอะไรก่อนอันดับแรกนี่น็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยขยับเลยเห็นไหมน็อตฝากระโปรงนะครับดูแค่นี้ก็รู้แล้วถ้ารถเนี่ยมีอุบัติเหตุมาชนท้ายมาหรืออะไรก็แล้วแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าผมสาธิตให้ดู ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าชนตุบฝากระโปรงโดนแน่นอนแล้วจะเคาะทำสีได้ต้องทำไง ต้องถอดน็อตนะครับต้องถอดน็อตออกมาอันนี้ไม่มีรอยขยับเราสบายใจได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับชนข้างยังไม่แน่ใจเดี๋ยวไปชมข้างในนะครับนี่อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ารถไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับซีลเอาเล็บจิกเข้านุ่มๆสบายๆรูกลมๆคมๆแบบนี้นะครับดูกันอย่างชัดเจนดูกับผม Vios มือสองนะครับชอบ Vios หา Vios โทรมาหาผมเท่านั้นเลยเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับรถเนี่ยผมมีมากกว่า สี่สิบ คัน Vios นะตอนนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมคัดคันที่ดีที่สุดให้ถ้าพี่โทรหาผมนะครับโจทย์ของพี่คืออะไรบอกผมอยากได้ Vios ตัวมิดไม่น้อยปีใหม่ไม่น้อยคันนี้เลยนะเดี๋ยวผมเลือกคันที่ดีที่สุดให้โจทย์อยากได้ราคาถูกเอาแบบไม่เกิน สามแสน ผมมีนะครับเดี๋ยวผมเลือกคันที่ดีที่สุดให้โอเคไหมฮะเพราะว่ารถเนี่ยมันมากมากมายหลายตานะครับตรงเนี้ยหลายคนอาจจะเลือกไม่ถูกนะครับเดี๋ยวผมชำนาญอยู่แล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมก็เลือกให้ว่าอ่ะคันนี้ตอนเข้ามาเนี่ยมันไม่ช้ำนะมันไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะอ่ะเราก็เอาคันนั้นไปก่อนถูกไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าชอบถ้าถูกใจโทรมานะครับซีลครับด้านหลังเนี่ยท้ายดูยังไงเดิมไม่เดิมนะครับเมื่อกี้เปิดฝั่งนู้นไปแล้วลืมอธิบายนะอ่ะดูนะครับซีลทำมะพร้าวนะครับสีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะครับอันนี้คือซีลเดิมๆเม็ดอาร์ตตะเข็บเดิมโรงงานแบบนี้นะครับถ้ามีอุบัติเหตุมาไอซีลสีขาวตรงเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมันจะโดนพ่นสีทำสีเป็นสีนี้นะครับพูดง่ายๆคือถ้ามันไม่ใช่สีขาวเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่ามันมีการเจออุบัติเหตุมานะครับแล้วก็พ่นสีทำสีอะไรก็ว่ากันไปเคาะอะไรต่างๆนะครับเนี่ยเดิมๆสีขาวเปลือกไข่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้ที่ให้ดูไปแล้วเดี๋ยวนะ นี่เดิมๆแผ่นแดม นะครับชัดเจน เครื่องมือไม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบและดูยางอะไหล่นะครับเป็นยางอะไหล่ติดรถมาเลยนะเนี่ยไม่มีรอยลงพื้นเลย นะครับสะอาดสะอ้านสวยงามอ่ะฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับสวยงามด้านหลังครบๆแบบนี้กล้องถอยมีให้เรียบร้อยครับนี่นี่นี่กล้องถอย นะครับชัดเจนอ่ะสวยๆเดิมๆนะก็ ราคาไม่แรงนะครับ เราได้รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เราได้รถใหม่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลคุณผู้ชมพูดง่ายๆคือมันเหมือนน้องป้ายแดงเลยอะนะครับได้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไปใช้รถปีไม่ลึกด้วยนะนี่ กระจก Toyota Toyota ทุกบานนะครับแล้วเอาไปใช้ได้อย่างยาวๆฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันสี่ร้อย โคตรคุ้มหลุดจองมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ว่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าชอบรีบโทรมานะครับรีบโทรมาได้เลยนี่เดิมๆอ่ารอยขีดประวัติโรงงานนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะ สวยงามมากนะครับสองฝั่งเลย แกะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับเดี๋ยวไปดูด้านบนต่อ ดึงเสร็จแล้วเก็บนะครับเห็นไหมฮะตะเข็บเม็ดอาร์คคมคมกลมๆทุกเม็ด นะครับซื้อขายกันอย่างสบายใจดูรถเนี่ยดูให้เห็นกับตาไม่ใช่เห็นแค่รูปนะครับผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปเลยว่าผมอยากให้เห็นแบบนี้เรียวๆเป็นคลิปสดๆนะครับไม่ใช่แบบว่าเห็นแต่รูปสวยภายนอกใครก็ทำได้นะครับทำทรงทำสีมาสวยภายนอกมันสวยได้อยู่แล้วแต่สวยถึงภายในเนี่ยสวยแบบเนี้ยนะครับสวยแบบเม็ดอาร์คอยู่ครบเนี่ยเห็นไหม นะสวยแบบรถไม่ช้ำนะนะครับดูยังไงเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับผมแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้นะครับเพราะว่าผมอยากขายแล้วมันจบนะครับไม่ใช่ขายแล้วอ่ะพี่โทรมามีปัญหานู่นปัญหานี่นะวุ่นวายชีวิตผม นะขายเสร็จแล้วจบเลยดีกว่านะครับก็เรียกว่ามาติดต่ออีกทีนึงคืออยากซื้อคันใหม่อ่ะนะครับอ่ะเอาแบบนั้นละกันนะหัวน็อตเดิมๆครับเสาบีไม่มีรอยขยับนะครับอ่าสติกเกอร์ลมยางชัดเจนนะครับหัวน็อตเสาบีไม่มีขยับนะครับภายในเนี่ยดูรถช้ำไม่ช้ำนะดูนี่ก่อนเลยนะครับอ่าตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า บันไดข้างนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับด้านในครับพวกผ้าพวกน็อตทั้งหลายนะครับเห็นไหมฮะถ้ารถจมน้ำมาดูยังไงครับถ้ารถจมน้ำมาเนี่ยพวกนี้ยุ่ยแล้ว นะพวกนี้ยุ่ยแล้วนะครับน็อตเนี่ยต้องมีรอยสนงสนิมแล้วเนี่ยเดิมๆใสกิ้งเลยแป้นเบรกแป้นคันเร่งไมล์ห้าหมื่นเห็นไหมตัวเขาเรียกว่าดูยังไงครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งดูการสึกหรอครับเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับแต่เลขไมล์เนี่ยเรามีประวัติศูนย์ให้ดูแล้วนะครับเนี่ยดูรถไม่ช้ำเลยนะเดิมๆนะครับคอนโซลคอนโซลทั้งหลายนะ traction control ครับตัวนี้การลื่นการถลายการล็อกหมุนฟรีนะครับมีให้เรียบร้อยแล้ว Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับพวงมาลัยฮะ multifunction ครับหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้หมดเลยแล้วก็ตัวหนังเนี่ยไม่ลอกไม่ถลอกอะไรเลย สวยงามมากคุณผู้ชมครับใครชอบจัดนะครับจัดได้จัดนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อ่ะขึ้นมาบนตัวรถ นี่กุญแจ Immobilizer ดอกไขแบบนี้นะครับเสียบไปบิดทีนึงให้ดูเลขไมล์ก่อน ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับไฟสถานะต่างๆโชว์ครบหมดนะครับแล้วเดี๋ยวสตาร์ทมันจะต้องดับไปนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับผมสตาร์ทให้ฟัง ทีเดียวพอ เป็นไง สตาร์ทเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆ เงียบๆ แบบนี้นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โล สวยงาม น่าใช้นะครับ พวงมาลัยต่างๆ เนี่ยไม่สึกไม่หลอเลย สาม ก้าน เป็น power ไฟฟ้านะครับ จอตรงกลางทัชสกรีน หกจุดเจ็ด นิ้วมีให้นะครับ รองรับในส่วนของ T-Link นะฮะ บลูทูธได้นะครับ ยู เอส บี เสียบได้นะตรงนี้นี่มีเสียบมีเสียบสายอาร์คมีเสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยให้ อ่ะ ใส่เกียร์ถอยชึบ นี่มีกล้องถอยพร้อมกับตัวเส้นกะระยะด้านหลังให้ชัดเจนแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าช่วย save ความในเรื่องของความปลอดภัยครับ เวลาเราถอยนะ ชัดเจนเลยแบบนี้อ่ะนะครับ ระบบแอร์ครับ ระบบออโต้ดิจิตอลครับนะฮะสามารถปรับอุณหภูมิในเรื่องของความเย็นลมแอร์เนี่ยได้หมดเลยอ่ะผมเปิดให้อุณหภูมิก็ปรับได้อยากจะเย็นอยากจะร้อนแค่ไหนนะครับตามนี้หรือจะกดปุ่มออโต้ให้มันปรับเองก็ได้นะแอร์เย็นเชียบ อันนี้คือข้อดีของ Toyota แอร์เย็นนะครับคอนโซลหน้า กาบข้างนะครับ ตกแต่งด้วยสี rose gold แอร์แบ็กมีให้คู่หน้านะครับ ก็เรียกว่ามันเป็นแบบ อ่าเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้าชึบเรียบร้อยนะครับมันเป็นแบบว่ารถที่เทคโนโลยีไฮเทคเนี่ยไม่เยอะนะครับ ความความหมายของผมคืออะไรฮะเทคโนโลยีไฮเทคไม่เยอะเนี่ยคือรถมันจะมีปัญหาน้อยนะครับหนึ่งเลยเครื่องยนต์สันดาปล้วนๆนะครับไม่ต้องมีเทคโนโลยีไฮทีเทคโนโลยีไฮเทคอะไรเยอะแยะมากมายนะครับซ่อมง่ายทุกอู่ซ่อมเป็นนี่คือข้อดีของ Toyota Vios ถ้าเสียนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันทนนะครับความเดิมของมันเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยระบบไฟฟ้าไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะ ใช้งานง่าย ทั้งทั้งแบบวัยรุ่นทั้งผู้สูงอายุเลยไม่ซับซ้อนอันนี้คือ Toyota Vios นะครับเราขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วตรงนี้ใครชอบจัดนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันสี่ร้อย แล้วได้เราอ่าขออภัยเราได้ไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับยังไม่จบคลิปนะครับดูต่ออีกนิดนึงผมเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูนะครับดูโครงสร้างหน้ารถกันไปชมครับ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อหน้าห้องเครื่องครับเครื่องยนต์ครับ Dual วี วี ที ไอ ครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับห้องเครื่องคือแห้งสนิทคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไม่มีอะไรไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับตัวก้านสายวัดน้ำมันเครื่องนะครับอ่ะดึงให้ดูนะเราชอบเช็คกันนะครับว่าดึงออกมาแล้วจะมีไอจะมีอะไรหรือเปล่าเครื่องหลวมหรือเปล่าอ่ะดึงให้ดูเห็นเห็นแบบนี้ดึงค้างไว้ก่อนด้วยนะให้ดูว่ามีไอออกไหมนะครับเสียงเครื่องยนต์ครับเดินนิ่งๆครับนะเป็นเสียงโซ่นะครับอ่ะจะไม่มีแบบอ่า timing นะครับรถเก๋งนะมันจะเป็นโซ่หมดแล้วนะครับคานหน้าครับน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับ นี่ไล่มาแก้ม นะครับคานขวา นะแก้มไม่มีรอยขยับนะครับเบ้าโช้คครับนี่ส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้โครงสร้างรถหลักๆเลยนะครับเบ้าเบ้าโช้ค เม็ดอาร์คครับตะเข็บเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะสติกเกอร์มอกชัดเจนนะตัวเบ้าโช้คฝาหัวน็อตฝากระโปรงตัวใน นี่นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คครบๆเลยน็อตฝากระโปรงตัวนอกนะครับไม่มีรอยขยับครับคมกิ๊บนะฝากระโปรงตาปั๊มโตโยต้า สวยๆเลยครับนะสวยๆเลยนะเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายของเหลวให้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับกรองแอร์กรองอากาศนะ coolant นะครับน้ำมันเบรกตรงนี้จัดการให้หมดนะครับเดิมๆน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับสบายใจได้ครับเดิมเลยคันนี้แล้วผมเช็คประวัติศูนย์มาให้แล้วด้วยนะครับหมดข้อครหาครับหมดคำที่จะพูดในเรื่องของที่แบบว่าคนชอบมาแซะผมนะโอ้ยไม่ห้าหมื่นเจ็ดไม่แท้หรือเปล่าเนี่ยผมเอาประวัติศูนย์มาอืมจะให้พูดยังไงดีอ่ะหมันเขี้ยวเลยนะฮะ นี่สติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับสติ๊กเกอร์น้ำยาปรับอากาศซีล เล็บจิกเข้า นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพันโลครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครที่สนใจอยู่เนี่ยรีบโทรรีบทักมานะครับเบอร์โทรผมหน้าคลิปเลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์บิววีออสมือสองยินดีให้บริการนะครับหลุดจองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าให้พลาดอีกนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับ Vios ไมล์น้อยๆผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่หารถมือสองใช้นะครับอยากได้รถที่มันคุณภาพดีๆนะครับอยากได้แบบไมล์น้อยๆใช้ยาวๆอยู่แล้วนะครับคันนี้เช็คมาให้ทุกอย่างแล้วทั้งโครงสร้างทั้งเลขไมล์ที่มันแท้แน่นอนนะครับจากประวัติศูนย์โตโยต้าอ่ะนะครับก็ชอบก็จัดนะครับรีบโทรมาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ